สวัสดีครับ และยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่สุขทุกวัน Podcast ที่จะมาเป็นเพื่อนคู่คิดในการออกแบบชีวิตครึ่งหลังของคุณ ให้มีความสุขอย่างแท้จริงครับ คุณผู้ฟังครับ เคยไหมครับ เวลาที่ลูกหลานพูดคำศัพท์ใหม่ๆ ที่เราไม่เข้าใจ เวลาที่ต้องใช้แอปพลิเคชันใหม่ๆ ที่ซับซ้อน หรือเวลาที่เห็นคนอื่นเขาทำอะไรกันในโลกออนไลน์ แล้วเรารู้สึกงง ความรู้สึกงงนี้มันมักจะตามมาด้วยความรู้สึกที่เจ็บปวดกว่านั้นครับ นั่นคือความรู้สึกว่า เรากำลังตกขบวน เรามันเก่า หรือที่ร้ายที่สุดคือ เรากำลังจะหมดคุณค่า ในวันที่โลกหมุนเร็วขึ้นทุกวันด้วยเทคโนโลยี AI และเทรนด์ใหม่ๆ มันง่ายมากที่คนวัย 45 หรือ 50 บวกอย่างเรา จะรู้สึกกลัว และอยากหันหลังให้กับมันครับ วันนี้ผมอยากชวนคุยว่า รากของปัญหานี้จริงๆ แล้วมันไม่ใช่เทคโนโลยีครับ เทคโนโลยีมันเป็นแค่เครื่องมือ แต่รากที่แท้จริงคือ การสูญเสียตัวตนที่เราคุ้นเคย ตลอดชีวิตที่ผ่านมา เราสร้างคุณค่าของเรามาจากประสบการณ์ และความมั่นคง แต่โลกยุคใหม่ กลับให้คุณค่ากับความเร็วและการปรับตัว พอสิ่งที่เรายึดถือมาทั้งชีวิตถูกท้าทาย เราเลยรู้สึกว่า โลกใบนี้ไม่เป็นของเราอีกต่อไป นี่คือความเจ็บปวดที่แท้จริงครับ กับดักความคิดที่ใหญ่ที่สุดที่ขวางเราไว้ คือการบอกตัวเองว่า แก่เกินเรียน หรือเรื่องพวกนี้ไร้สาระ รู้ไหมครับว่า ประโยคเหล่านี้เป็นเพียงเกราะป้องกันที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อปกป้องความรู้สึกกลัวของเราเท่ามันเอง กลัวว่าจะทำไม่ได้ กลัวว่าจะดูโง่ในสายตาคนอื่น วันนี้สุขทุกวันขอมอบ3มุมมองใหม่ ที่จะช่วยให้คุณก้าวข้ามความกลัวนี้ และกลับมาเป็นผู้เล่น ไม่ใช่ผู้ตามในโลกยุคใหม่ครับ มุมมองที่ 1 เปลี่ยนจากผู้เชี่ยวชาญ เป็นนักเรียนผู้สงสัย เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกเรื่องครับ อนุญาตให้ตัวเองไม่รู้ ลองเปลี่ยนจากการสั่งสอนลูกหลาน เป็นการขอให้เขาสอนเราแทนครับ ทันทีที่คุณเปลี่ยนบทบาท คุณจะค้นพบว่า เทคโนโลยีไม่ใช่กำแพง แต่เป็นสะพานที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างวัยได้อย่างดีที่สุดครับ มุมมองที่ 2 เลือกสนามรบ ไม่ต้องรู้ทุกอย่าง คุณไม่จำเป็นต้องไปเต้น TikTok หรือเทรดคริปโต ถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณสนใจครับ แต่คุณควรเลือกเรียนรู้สิ่งที่เพิ่มคุณค่าให้กับชีวิตคุณ เช่น การใช้แอปธนาคารเพื่อความสะดวก การใช้ Google Maps เพื่อไปในที่ใหม่ๆ หรือการใช้ YouTube เพื่อเรียนรู้ในสิ่งที่รัก เลือกเฉพาะสิ่งจำเป็น ไม่ต้องวิ่งตามกระแสครับ มุมมองที่ 3 เทคโนโลยีคือเครื่องมือ แต่ปัญญาคือเข็มทิศ นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ โลกยุคใหม่มีข้อมูลท่วมท้น แต่ขาดปัญญาในการกลั่นกรอง เด็กยุคใหม่เก่งเครื่องมือ แต่คนวัยเรามีประสบการณ์ชีวิตครับ คุณค่าของเราไม่ได้ลดลง แต่กำลังสำคัญมากขึ้นด้วยซ้ำ ในฐานะผู้กลั่นกรอง และผู้ชี้แนะว่า เทคโนโลยีเหล่านั้นควรถูกใช้อย่างไรให้โลกดีขึ้น เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็วครับ แต่สัจธรรม ความเมตตา และปัญญา สิ่งเหล่านี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ คุณผู้ฟังครับ คุณค่าของเราในวัย 50 บวก ไม่ได้อยู่ที่การวิ่งตามโลกให้ทัน แต่อยู่ที่การยืนหยัดอย่างมั่นคง และเลือกใช้ประโยชน์จากโลกใบใหม่อย่างชาญฉลาดครับ จงเป็นนักเรียนที่สงสัย เลือกในสิ่งที่จำเป็น และภูมิใจในปัญญาที่คุณมีครับ ถ้า EP นี้ช่วยปลดล็อกความกังวลของคุณได้บ้าง อย่าลืมกด subscribe หรือ follow ช่องของเราไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้กลับมาเป็นเพื่อนคู่คิดให้กันแบบนี้ในทุกสัปดาห์ครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ